ไม่ต้องแปลกใจนะครับเรื่องของการออกหมายจับ วลาดาเมียร์ปูตินซึ่งศาลโลกในกรุงเฮกประกาศออกหมายจับขึ้นมา สหรัฐอเมริกาโดยประธานาธิบดีโจไบเดนก็บอกว่าเขาสนับสนุนในสิ่งที่เกิดขึ้นอ้างว่ามีความชอบธรรมในการออกหมายจับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ต้องจับตามองฮะเพราะว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกายั่วยุรัสเซียอย่างเต็มรูปแบบ ถึงขั้นมีการ ออกหมายจับประธานาธิบดีนะฮะวลาดาเมียร์ปูตินก่อนที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะไปทำการเยือนรัสเซียอย่างเป็นทางการ ในเชิงปรากฏการณ์นิวซีแลนด์ก็ห้ามใช้ TikTok บนอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อเน็ต รัฐสภาอ้างกระทบความมั่นคงนะครับรัฐบาลของนิวซีแลนด์ห้ามใช้ TikTok บนอุปกรณ์เชื่อมโยงเครือข่ายของรัฐสภา โดยอ้างผลกระทบต่อความมั่นคงทางไซเบอร์นับเป็นประเทศล่าสุดนะที่ตัดสินใจมาตรการกีดกันแอปพลิเคชันนะยอดนิยมของรัฐนะซึ่งแอปพลิเคชันนี้ก็เป็นของจีนเป็นการส่งสัญญาณร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาชัดเจนในการเล่นงานจีน ในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันปิดบวกทองคำขยับลงนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาฟื้นรับข่าวธนาคารใหญ่อุ้ม เงินของ First Republic Bank ราคาน้ำมันขยับขึ้นนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังก่อนหน้านี้ปรับลดสามวันติดต่อกันหลังจากมีข่าวซาอุดิอาระเบียและรัสเซียมีการคุยหาทาง รักษาเสถียรภาพแก่ตลาดนะครับส่วน Wall Street ฟื้นและทองคำปิดบวกนักลงทุนคลายความกังวลวิกฤตแผ่ลามหลังสถาบันการเงินขนาดใหญ่ของสหรัฐอเมริกาบางแห่งนะได้รับการช่วยเหลือจาก First นะครับ Republic Bank นะครับเพื่อพยุงสถานการณ์ป้องกันธนาคารที่จะล้มลงนะครับในขณะที่เหล่าธนาคารยักษ์สหรัฐอเมริกาก็เข้าทำการอุ้ม First Republic Bank สกัดเป็นโดมิโนตัวต่อไป นะครับธนาคาร ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็นบรรดาธนาคารทั้งหลายเนี่ยก็เคลื่อนไหวเข้าพยุงอัดฉีด First Republican Bank กลายความกังวลว่าสถาบันการเงินระดับภูมิภาคแห่งนี้อาจจะเป็นโดมิโนต่อไป ที่จะล้มลง ตามหลังการพังคลืนของ Silicon Valley Bank นะครับที่ล้มลงอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ มีการ ออกหมายจับ อย่างเป็นทางการนะครับสำหรับพันธมิตรนะอย่างวลาตาเบียปูตินนะที่เคยมีปัญหา กับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาในขณะที่โจไบเดนขยี้ซ้ำหนุนศาล ไอ ซี ซี ออกหมายจับวลาดาเมียปูตินแม้ นะครับอเมริกันไม่ได้เป็นรัฐภาคีนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาบอกว่าวลาดาเมียปูตินผู้นำรัสเซียก่ออาชญากรรมว่าการที่ศาลอาญาระหว่างประเทศออกหมายจับเป็นสิ่งที่ชอบธรรมแล้วแม้สหรัฐอเมริกาจะไม่ได้เป็นรัฐภาคีของศาลนี้ก็ตาม ศาล ไอ ซี ซี ที่กรุงเฮกได้มีการออกหมายจับปูตินภายใต้ข้อสงสัยว่าผู้นำรัสเซียกระทำการส่งตัวเด็กๆและพลเมืองยูเครนออกไปยังรัสเซียอย่างผิดกฎหมายในช่วงเวลาหนึ่งปีในการทำสงคราม โจไบเดนได้ให้สัมภาษณ์ ที่สหรัฐอเมริกาบอกว่าสหรัฐเองนั้นก็ไม่ได้เป็นภาคีของ ไอ ซี ซี ผมคิดว่ามันเหมาะและชอบธรรมแล้วแต่ประเด็นสำคัญคือคำสั่งศาล ยังไม่มีผลบังคับใช้ในระดับนานาชาติรวมถึงสหรัฐอเมริกาเองด้วย แต่อย่างไรก็ก็ดีฮะผมคิดว่ามันมีเหตุผลที่ดีด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานะครับแถลงผ่านอีเมลว่าสหรัฐอเมริกาได้ข้อสรุปตรงกันว่า กองกำลังรัสเซียก่ออาชญากรรมสงครามในยูเครนและพร้อมสนับสนุนนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ การเคลื่อนไหวของ ไอ ซี ซี ส่งผลทำให้ระบบศาลหนึ่ง สอง สามรัฐภาคีจำเป็นต้องจับกุมปูตินหากเดินทางเข้าไปยังดินแดนเหล่านั้นนอกจากนี้ ไอ ซี ซี ยังได้ออกหมายจับวาเลียนะครับลา โวลา นะครับซึ่งเป็นกรรมาธิการฝ่ายสิทธิเด็กของรัสเซียด้วยข้อหาเดียวกันในขณะที่ รัสเซีย นะฮะก็มีการเคลื่อนไหวปฏิเสธเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับในขณะที่พันธมิตรนะฮะเผยเรือดำน้ำนิวเคลียร์ต้านจีน นะครับ สยายอิทธิพลในอินโดนีเซียแปซิฟิก สหรัฐอเมริกาอังกฤษออสเตรเลียประกาศแผนจัดหาฝูงเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ ให้แคนเบราภายในระยะเวลา สามสิบ ปีข้างหน้าโดยมีมูลค่า สามแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย สูงสุดในประวัติศาสตร์แดนจิงโจ้ ขณะที่จีนออกมาเตือนสามชาติซึ่งรวมตัวเป็นกลุ่มพันธมิตรทางทหารนะครับออกัสว่ากำลังเดินบนเส้นทางที่ผิดพลาดและอันตราย และกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันด้านอาวุธด้วย นะครับในขณะที่รัสเซียนะฮะก็มีการเคลื่อนไหวจ่อเทคโอเวอร์โรงงานของโตโยต้า ในเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะฮะหลังจากมีการถอนกิจการเมื่อปีที่แล้วนะครับในขณะที่หัวเว่ย เปลี่ยนใช้ชิ้นส่วนที่จีนผลิตขึ้นเอง หนึ่งหมื่นสามพัน ชิ้นตอบโต้สหรัฐอเมริกากีดกันเทคโนโลยี หัวเว่ยเทคโนโลยีนะครับได้นำชิ้นส่วนซึ่งผลิตในจีนมาเปลี่ยนทดแทนชิ้นส่วนไฮเทคต่างๆซึ่งรับผลกระทบจากมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกาแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ชิ้น ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาอ้างอิงคำพูดของเหรินเจิงเฟยนะครับผู้ก่อตั้งหัวเว่ยซึ่งได้กล่าวสุนทรพจน์ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจีนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสุนทรพจน์ที่มหาวิทยาลัยเจียง ให้เจี้ยวทงนะครับนำออกมาเผยแพร่เหรินระบุว่าตลอด สาม ปีที่ผ่านมาหัวเว่ยได้นำชิ้นส่วนที่พัฒนาขึ้นเองหรือบริษัท อื่นๆของจีนมาเปลี่ยนทดแทนชิ้นส่วนซึ่งได้รับผลกระทบจากมาตรการกีดกันทางเทคโนโลยีแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ชิ้นและยังได้ออกแบบวงจรนะครับพิมพ์ใหม่ถึง สี่พัน ตัวเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ต่างๆของบริษัทเหรินยืนยันว่ากระบวนการผลิตและ วงจรพิมพ์ของหัวเว่ยอยู่ในขั้นที่เรียกว่ามีประสิทธิภาพในขณะที่ยูเรเนียม สองจุดห้า ตันที่หาย ปริศนาใน ลิเบียนะครับคาดกลุ่มอาวุธนะฮะซาร์ทำการขนไป กองทัพแห่งชาติลิเบียนะฮะเผยถังบรรจุแร่ยูเรเนียมจำนวน สิบ ใบที่ทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศประกาศว่าสูญหายไปจากโกดังแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของลิเบียนะครับ ถูกค้นพบแล้วนะโดยปัจจุบันจากจุดเดิมอยู่ประมาณ ห้า กิโลเมตรคาดว่าเป็นฝีมือของกลุ่มติดอาวุธซาร์ที่ออกมาทำการขนไปซึ่งหัวหน้าฝ่ายสื่อมวลชนของ แอล เอ็น เอ ซึ่งเป็นหน่วยทหารหลักทางภาคตะวันออกของลิเบียได้มีการแถลงอย่างเป็นทางการว่าได้เจอสิ่งที่สูญหายแล้ว ก่อนหน้านี้นะครับได้มีหนังสือ ลับแจ้งไปยังรัฐบาลรัฐภาคีพบถังบรรจุยูเรเนียมสูญหายไปจากโกดังแห่งหนึ่งในลิเบีย ระหว่างที่เจ้าที่ ไอ เอ อี เอ เข้าไปทำการตรวจสอบนะครับต่อมาโกดังนี้อยู่ใกล้กับชายแดนชาร์ดนะครับโดยเจ้าที่เข้าไปทำการตรวจสอบมาแล้วรอบหนึ่งเมื่อปี สองพันยี่สิบ และได้ทำการปิดผนึกยูเรเนียม สิบ ถังเอาไว้ ด้วยแว็กสีแดงกองกำลัง แอล เอ็น เอ ไปทำการพบถังนี้อยู่จากโกดังนะไปประมาณ ห้า กิโลเมตรโดยสันนิษฐานว่ากลุ่มติดอาวุธชาร์จนะครับอาจจะเข้าไปรื้อโกดัง และนำออกไปโดยเข้าใจผิดว่าเป็นอาวุธหรือกระสุนและเมื่อพบว่าไม่ใช่ของที่ต้องการจึงทำการทิ้งไว้ ในเชิงปรากฏการณ์เรื่องของการกีดกันทางการค้าไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็นหัวเว่ยนะซึ่งมาจากจีนตอนนี้ฝั่งสหภาพยุโรปเริ่มแสดงตัวอย่างน้อยสามประเทศนะครับการส่งสัญญาณเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่สภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐอเมริกากำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่องและสถานการณ์ตอนนี้เหมือนกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สองที่สภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปตกต่ำนะครับจนเป็นที่มาของการเกิดสงครามโลกและประกาศให้มีการเกิดสงครามโลกขึ้นมา การส่งสัญญาณที่เล่นงานหัวเว่ยและ TikTok คงเป็นสัญญาณชัดเจนว่าจะมีประเทศไหนบ้าง นะครับที่จะเข้าร่วมกับทางฝั่งของสหรัฐในอเมริกา ไม่ต้องแปลกใจ นะครับเรื่องของการออกหมายจับ วลาดาเมียร์ปูตินซึ่งศาลโลกในกรุงเฮกประกาศออกหมายจับขึ้นมา สหรัฐอเมริกาโดยประธานาธิบดีโจไบเดนก็บอกว่าเขาสนับสนุนในสิ่งที่เกิดขึ้นอ้างว่ามีความชอบธรรมในการออกหมายจับ นะครับอย่างไรก็ดีเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมีกำหนดการจะเดินทางไปอย่างเป็นทางการไปพบประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูติน เพื่อแสดงตัวชัดเจนฮะ อย่างเป็นทางการว่าสนับสนุนวลาดาเมียร์ปูตินก่อนหน้านี้ นะครับอิหร่าน รัสเซียและจีนทำการซ้อมรบในทะเลดำอย่างเป็นทางการในขณะที่มีสงครามในยูเครนกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงแล้วสหรัฐอเมริกากำลัง discredit วลาดาเมียร์ปูติน discredit นะจีนนะโดยเฉพาะฝั่งซ้าย และกำลังยั่วยุ นะครับให้รัสเซียและจีนเข้าสู่สงครามโลกนะครับถ้าเมื่อไรก็ตามรัสเซียจีนเข้าสู่สงครามโลก สหรัฐอเมริกาก็จะอ้างเหตุ อ้างเหตุยกเลิกหนี้ทั้งหมดที่สหรัฐอเมริกาเป็นหนี้กับจีนและจะเริ่ม set zero ใหม่นะครับเรื่องของหนี้สินต่างๆที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็จะมีการจ้างงานมากขึ้นโดยจะจ้างคนไปทำสงคราม นะครับมากขึ้นและจะได้ขายอาวุธมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นอาวุธหนักอาวุธเบาโดยเฉพาะเครื่องกระสุนนะที่ใช้อย่างสิ้นเปลืองซึ่งเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยโอกาสจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามค่อนข้างจะสูงส่วนสมรภูมิ นะครับหนีไม่พ้นที่มีโอกาสจะใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิในการทำสงครามใหญ่ครั้งนี้แน่นอน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ สำนักข่าววิหคนิวส์จัดการสัมมนาหลักสูตรยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง Afternoon Talk ที่ Duo คูซิน่าเมืองทองธานีและทางซูมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา มีพลเอกกิติรัตนฉายาอดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการเปิด พิเศษ วันนี้มีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีมาเป็นวิทยากรรับเชิญมีดอกเตอร์เทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาผู้เชี่ยวชาญยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองมาไขปัญหาทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม มีพลเอกกิติศักดิ์รัฐประเสริฐ อดีตผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายเสนาธิการประจำรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม จองโต๊ะได้แล้ววันนี้ ลงทะเบียนเพื่อร่วมสัมมนาและสนับสนุนสถานีที่นั่งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รับเพียง ห้าสิบ ท่านเท่านั้น รู้ลึกรู้จริงเศรษฐกิจสังคมการเมือง
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ฝ่าบาทสถิตในหัวใจฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น